สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลค่ะ หรือว่าแม่หมีแสงทองฟินแลนด์นะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้มาแบบโลโล โลโซโลโซ อู้ ปลา ส่งปลาในสาของ ใส่เกิบบูท โอ้ เกิบบูท <laughs> กำลังสิเกี่ยวข้าวหน้าบ้านค่ะ รถเกี่ยวเพิ่นมาลงมื้อนี้ แหม บ่อนมื้อนี้นี่ บุยเลย คือฝนสิตกค่ะพี่น้องมื้อนี้ อันแม่ลาวกำลังกับอากำลัง เขาเอิ้นว่าอิหยัง เอาไม้ไปเกาะข้าวให้ลงไปในไฮ่นะ อยู่กับคันนา ลงมาแล้ว ของน้าเพิ่นเกี่ยวแล้ว เกี่ยวของน้าก่อน ไอ้พรลงไปเบิ่งงาน เพิ่นโทรนำให้ไปเบิ่งหน้างานอยู่แคนดงพู้นนะคะ ว่าสิอัน ยกธงข้าวเจ้าของก่อน เพิ่นโทรเร่งให้ไปเบิ่งงาน ก็เลยบ่ได้อยู่ซอย แม่น้องเดน่ากำลังหาปู หาขุดปู ขึ้นได้บ่ล่ะ บ่มีทางเลย ต้องแต่งทางก่อน รอรถไถ ว่าหันพากันแล่นไล่หนูว่าซั่น ได้บ่หนูว่าหัน ได้หนูบ่ว่าหัน เออ ผัวกินเฟือยนะ <laughs> ลงสวนครัวน่ะ เราปลูก ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ข่า ตะไคร้ พริก บักฮุ่ง บักขาม ใบม่อนนี่ใส่ต้มไก่ได้เด้ค่ะ บักแข้ง บักเขือพวง นี่เราปลูกแก้วมังกรไว้นำ บักพริกกูดหมดแล้ว ใกล้สิเบิดอายุแล้วบักพริก แก้วมังกร มะเขือพวง อันนี้ของน้าแล้วเหรอ ทั้งเทิง ฟ้าเสียงอัน เครื่องจักรโรงงานเนี่ยพี่น้อง ดังมาฮอดพี้เลย เพิ่นน่ะ วืนวืน ลงแล้ว ข้าวบ่งามปานใดดอกค่ะ มีแต่หญ้าอยู่เทิง บ่ได้น้ำปานใด สูบน้ำใส่ก็บ่ทัน พากันก่นปู ได้บ่ยาย
ได้
มื้อนี้ลงท่ง
ลงท่งหาก่นปู
หั่นเด้ อ่อมปูใส่บักหุ่ง ปูนาขาเก หาฮูปู บ่มีบักหอยให้ขัวเนาะบัดนี้ ขัวหอยนำคันนา
สินวิน
ใส่
ปูสินวินดูมันใหญ่
บ่มีอบ
บ่ บ่
มีโตบ่ล่ะ
อยากมีโตบ่
อันนี้
ตัวน้อยแท้
ได้ยินเสียงแกบอยู่
ตัวบ่ใหญ่
ได้แล้ว
ปูตัวบ่ใหญ่
ได้แนวกินแล้วจ้ะ มาซื้อแนวกินให้ผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวให้ ตำปูปลาร้าสอง ตำปลาหนึ่ง ก็มีข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ผัก กระติกน้ำ โอเค สาด ตามูนขัวหนูอยู่ ได้กินขัวหนูนำนะคะ ขับรถเอง เปิด ไปเลยจ้า อันนี้ก็รถไถนานะคะ รถเกี่ยวว่าให้แล้วให้นั่นก่อนค่อยสิขึ้นมากินข้าว แล้วก็สิลงไปของป้าข้างล่าง รถไถนามาขนข้าวซอยกัน พากันหาหนูวะน่ะ
หางไปได้หางยังไม่หางกันขนาดนั้นหางรัดไว้ไล่ออก
<laughs>
นั่นตัวน่ะตัวนี้ หางรัดไว้แล้วเกี่ยวไล่มันออกเอาบ่วงเดียว
บ่มันสิเอาบวกผู้ใดสิเอา
อ๋อมันเดียวถือมาบ่วงกันในบ้านผม
ให้กกบก
มันไปอยู่พุ่นติหมดข่อยอะขาดมันมาสองมือ
ขัวหนูจ้าพี่น้อง
เอาสองมือบ่อนนั่นก็เอาไปรถเอา
แบบแซ่บๆ
คันสองมือบ่ลงให้เดี๋ยวทั้งปีไปเอาให้เล่นซีสิให้อ่ะคันมันบ่ลงให้
เนี่ยกวนหูติน่ะ
ขัวหนู
ขัวหนูเดี๋ยวน้อยได้หนูสอง
โอ้
<laughs>
ตัว
ได้หนูสองตัวเห็นพากันเรียนอะไรอยู่ซะ
นักการออกมานอกเขต
มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องเพิ่นขึ้นมากินข้าวได้ขัวหนูตำบักหุ่งทอดไข่
บ้านๆอาหารบ้าน
บ้านๆเพิ่นบ่กินซี้นกินไข่ดอกเพิ่นเบื่อแล้วเพิ่นไปงานดูหลาย
พอพักกินยากปีนี้
คนอยู่บ้านท่วงว่าโอ้ย ตอน บ้านเขาไอ้ วันที่1 ตุลานะมันเรื่องพยาบาลนะ
จ้ะ
เออ
พวกอยู่บ้านหมู่พวกพี่น้องโอ้ย
<laughs>
โทรมาถามเขา
เห็นเจ้าลุกขึ้นซะแล้วล่ะ
พี่น้องกัน
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ มาเทไว้ซื้อแม่บอกว่า ย่านนั้น ย่านฝนตกนะคะฟ้ามันเป็นครึมๆแหม ย่านแบบ ถ้ายายออกแล้วย่านฝนตกไปซั่นว่ามื้อเลิกก็เลยว่ามื้ออื่นเช้าค่อยจั่งสิย้ายนะคะ วันนี้ก็ สิได้เข้าบ้านไปเตรียมตัวเมื่อกี้ก็ เข้าบ้านไปเอาอัน แนวกินให้พ่อกินข้าวก่อนนะคะหามาให้รถเกี่ยวเพิ่นกินแล้วก็ เข้าบ้านไปกินข้าว แล้วก็จั่ง เข้าบ้าน <laughs> บ่แม่นเข้าบ้านไปกินข้าวเข้าบ้านไปเอาข้าวให้พ่อกินนะคะกินยาแล้วจั่งค่อยออกมา ยายข้าวอันนี้ก็เสร็จแล้ว มาตากอยู่สนามฟุตซอลของโรงเรียนเป็นปูนลานปูนนี่ลานอเนกประสงค์ นะคะด้านนั้นก็สิเป็น ของ ชาวบ้านนะคะ ก็มีตากอยู่เทิง อันลานอเนกประสงค์ในบ้านอยู่รอบๆบ้านนั่นล่ะแต่ว่าพอดีมันมีคนตากแล้วก็เลยเจ้าของก็เลย เอามาตากอยู่โรงเรียนนะคะพอดีน้าอยู่ไกลโรงเรียนนำอยู่หลังโรงเรียนนี่เอง <sighs> เมื่อย บวรบ้านวัดโรงเรียนนะคะผู้ตากอยู่วัดก็มีเด้ค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นลานปูนหมดแล้วเพิ่นลาดปูนหมดแล้วนะคะ ก็สิได้เข้าไปเก็บเสื้อผ้านะคะสิเก็บ ของเตรียมไปมื้ออื่นตอนแรกว่าสิไปมื้อวานนี่ คิดพ้อ ลืมคิดพ้อว่าเพิ่นนั่นไปขอนแก่นกันเบิดนะคะไปก็สิอยู่แต่โตผู้เดียวสิอยู่จั่งใดนะ <laughs> ลืมข่าวก็เลยโอเคเลื่อน มาเดินทาง บ่แม่นว่าโอ้บ่แม่นมื้อวานเว้าผิดโอ๊ยเจนี่ก็จำผิดจำถูกตอนแรกว่าสิไปมื้อนี้ ไปมื้อนี้ก็บ่มีคนอยู่ เพิ่นพากันไปขอนแก่นเบิด <laughs> ก็เลยเป็นพรุ่งนี้นะคะเป็นวันที่24เอ้ามันยังคือผึ้งแท้บ่แม่น <laughs> เป็นวันที่24 ก็เลยสิได้ไปซ้อม 24 25 สองมื้อจ้ะ 26 ไร่นะคะ พ้อกันวันที่ 26 ค่ะพี่น้อง นาริตะไลฟ์รอบที่ 31 นะคะ พบกับใหม่พัชรีด้วยนะคะ ศิลปินรับเชิญค่ะ เข้าไปม่วนซื่นโฮแซวนำกัน คือเก่าค่ะพี่น้อง ไปเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทุกคนในบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ ตั้งใจทำเพื่อพี่ เพื่อน้อง เพื่อพ่อๆ แม่ๆ นะคะ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ ข้าวได้บ่หลายดอกค่ะพี่น้อง ประมาณ 20-30 กระสอบปุ๋ยนี่แหละ เพราะว่าอันนาก็ 5-6 ไร่นะคะ มันเทิงหญ้าพร้อม แต่ก็บ่ได้เฮ็ดเบิดนะค่ะ แบบเอาปลูกหญ้านำ ปลูกหญ้าเนเปีย แล้วจ่งหม่องไว้ปล่อยงัวนำนั่นล่ะ คือเห็นนะคะ เอาแต่พอกินค่ะ บ่ได้ขายอิหยังนะคะ เก็บไว้กินนะคะ หรือว่าถ้าสดอิหยังอีหลีจั่งสิได้ขาย แต่ว่าก็บ่ได้ขายดอกค่ะ เพราะว่าถ้า ก็พอเก็บไว้ถ้ากินให้มุ้มปีนะคะ ชนกับปีใหม่พอดี ข้าวเก่าก็เหลืออยู่นะคะ เพราะว่าฮอดข้าวใหม่ก็ข้าวเก่าก็จะเหลือประมาณ 2-3 ปุ๋ยพอดีนะคะ โอเคค่ะ พี่น้องคะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ เจอกันที่นาริตะไลฟ์รอบที่ 31 ค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ